เพลงรักนะครับเอาลืมไปสวัสดีคุณแม่แม่สวัสดีครับ พ่อก็มาไม่รู้พ่ออยู่ตรงไหนหาไม่เจอคุณพ่ออยู่ตรงไหนครับ เอาอยู่นู่นแหละครับ ถ้าเป็นพ่อจริงขอตังค์500นะฮะ เบิกค่าขนมคุณพ่อก็มาสวัสดีคุณพ่อด้วยไม่รู้อยู่จุดตำแหน่งใดนะครับดูแลแม่ด้วยนะครับถ้าเกิดเขาไปลมไปแรงไปช่วยหาออกไปข้างนอกด้วยแล้วกันนะ เมื่อกี้เพลงรักสังเกตเห็นนะครับว่า ท่อน A หรือว่าท่อน B เนี่ยคนก็จะเริ่มเงียบๆพอท่อนฮุกนี่ร้องกันดังเลยนี่แสดงว่าร้องได้แต่ท่อนฮุกใช่ไหมครับ ใช่ไหม ฮุกสุดท้ายก็เลยแกล้งเลยเปลี่ยนเอาเวอร์ชันอะคูสติกเข้าไปร้องแทนเสียงก็มียังเสียงมีเสียงร้องอยู่บ้างแสดงว่าเป็นแฟนคลับตัวจริงใช่ไหมครับ จริงๆไม่ใช่อะไรเลยอยากจะบอกว่าใครร้องไม่ได้นะครับรีบไปซื้อซีดีและ VCD ตอนนี้มีขายเรียบร้อยแล้ว วันหลังเราจะได้มาร้องด้วยกันได้นะครับวันนี้จะบอกนิดนึงนะครับคนที่ร่วมเล่นเกมมานะครับมาทางคลื่นวิทยุหรืออะไรก็ตามนะครับวันนี้อยากจะบอกว่าสถานที่ไม่ค่อยเอื้ออำนวยนะครับขอโทษทีใครที่อยู่ในรั้วอยู่หรืออยู่นอกรั้วก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าเราได้มาชมวิด้วยกันแล้วก็เมื่อกี้ได้มีการแจกขนมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับใครได้ทานบ้าง ไม่ได้ทานก็ไปซื้อสิครับ มีคนได้ทานอยู่เลยใช่ไหมครับได้ทานกันนะฮะและขนมนั้นนะครับเป็นขนมชนิดเดียวกับที่พี่ทานอยู่หลังเวทีครับ อร่อยมาก นะอร่อยมาก มาไล่ลำดับกันสักนิดนึงนะครับ It's alright คืออารมณ์ของคนที่อกหักใช่ไหมครับแล้วก็มันเดี๋ยวว่าช่างมัน It's alright แล้วเรามาต่อกันที่ In love ใช่ไหมครับเริ่มที่จะเอ๊ะยังไงยังไงมีแฟนมีความรักและ In love เฮ้ยเพลงรักดิ เฮ้ย ใช่ไหมเพลงรักใช่ไหม ถือว่าไม่ได้พูดอะไรแล้วกันนะครับ มาต่อกันด้วยเพลงรักพอเพลงรักเสร็จแล้วเราต้องทำความรักนั้นให้ดีที่สุดด้วย In love นะ